สาวๆ วันพิเศษมาถึงแล้ว
เย้ อีสเตอร์
หนูรอวันนี้มาทั้งปีเลย <laughs>
พวกเธอพร้อมจะออกตามหาไข่กันหรือยังจ๊ะ ก่อนจะเริ่มเธอต้องตามหาแผนที่ซ่อนไข่ที่สวนนั่นน่ะ
นั่นรอยเท้ากระต่าย ดูนะต้นไม้มันอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่สักหน่อย อีกทางต่างหาก
ใช่สิเอามานี่
อะฮะ ฮะ โอ้โอ้ ฮะ อืมฮะ
ฉันได้ส่วนที่ดีที่สุดฉันหาเองก็ได้
อืมอืม อืม ฮะ โอ้
หนูหาไข่ไม่เจอเลยค่ะคุณย่า
ซาร่า เธอต้องพยายามต่อไป และอย่าลืมว่าอีสเตอร์คือสิ่งที่ทำร่วมกันนะ
นี่นะดูดาเจอไข่บ้างหรือเปล่า
อืม
ฉันก็ไม่เลยไม่เป็นไรหรอก ฉันขอตามหากับพวกเธอดีกว่าหาเอง
<laughs> บ้านต้นไม้
บ้านต้นไม้ เย่เย่เราเจอแล้ว
พอเราร่วมมือกันเราทำได้ทุกอย่าง
เราก็ทำได้ทุกอย่าง